เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยผลการประกวดค่ะมิสแกรนด์สระบุรีผู้เข้ารอบ top สาม ก็คือคุณเกตทิตารี คุณฟ้าวิสันสยา และคุณไอรินแนบสุขค่ะ ก่อนที่สาวงามผู้พิชิตมงมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้แก่คุณเกตทิตารี และเป็นผู้พิชิตรางวัล Popular Vote ด้วยค่ะ และคุณเกรททิตารี หรือว่าคุณเกตเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นดาว TikTok ค่ะ ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก และถือได้ว่าเป็นคนดังในโลกโซเชียลเลยค่ะ ทั้งนี้ค่ะมีช่วงหนึ่งที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กับนาทีของคุณริริวเจ้าของเพจริริวเสื้อผ้าแฟชั่น ที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์และโค้ชในการประกวดครั้งนี้ ขึ้นเวทีพร้อมกับคุณบูมหมูกระทะค่ะ แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ทางด้านคุณริริวเนี่ยซึ่งเป็นทีมที่มีคะแนนสูงสุดในการทำภารกิจ และได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ซึ่งจังหวะที่คุณริริวเดินเข้าไปถือป้ายรางวัล คุณบูมหมูกระทะค่ะได้เดินเข้ามาดึงผมคุณริริวถึงสองครั้ง จนพิธีกรต้องพูดว่าไม่ทำร้ายกันด้านบนเวทีนะครับ รบกวนเป็นตัวอย่างให้เยาวชนด้วย และต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตที่เห็นต่างค่ะ เข้ามาถกกันสนั่นว่าสิ่งที่คุณบูมทำนั้นไม่เหมาะสม ถึงแม้จะสนิทกันมากก็ตามค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังบอกอีกว่าคุณบูมค่ะ ควรให้เกียรติเวทีการประกวดด้วย เพราะพิธีกรก็พูดห้ามแล้วในครั้งแรก ก็เรียกได้ว่าค่ะงานนี้ก็ทำเอาคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันเดือดเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์